สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามา ทำกับข้าวกันที่บ้านน้องแคทนะคะ ทุกคนวันนี้วันศุกร์ดูดิต้มไก่นี่ ฝีมือน้องเปิ้ล ยักษ์สิแซ่บบ่แซ่บด้วยค่ะ
อืม มันต้องแซ่บสิพี่พูดอย่างนั้นทำไม
คิดว่าหวังไว้ว่า
อย่าวางสั่นเมีย
เขาบอกว่าเขาทำก้อยแซ่บเดี๋ยวมื้ออื่นไปซื้อเนื้อมาให้เขาเฮ็ด
ซื้อมาเลยหนูเฮ็ดแซ่บอีหลี
แคทบอกว่าจะเสียเนื้อ
พี่แค่จะพูดอย่างนั้นสิ
เออ
น้องจะทำให้
น้องแคทก็จะตำส้มตำนะคะ เนี่ยส้มตำนี่วันนี้มีสองอย่างใช่ไหมคะเปิ้ลทอดไข่
คอยสิทาล้อกดเด้อคอยสิทาล้อล้อเด้อกดนี่เด้อ
เปิ้ลทอดไข่บ่เปิ้ล และนั่นอะไรไก่ทำอะไรนะตับไก่
ถ้าใคร อื่นสิยังก่อน
อ๋อมืออื่น ทอดไข่บ่ลูกเธอบอกมัน จะกินกับอะไรลูกเธอ
จ้า
เนี่ยก็ตำบักฮุง โอ้ ดูพี่น้องตาแซ่บ หลานน้อยหิวเข่าวแล้วเนาะ ยกใหญ่เลย ตอนนี้ก็รอรอไก่เหนียวเหรอเนี่ย
ไก่เหนียวจ้า
ไก่ โอ้ ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากร้านแขก
เอที่โรยานะบ่
อืม
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่าบ่มีแหมมันนี่มันมีตู้ทางผีมี
ท่านใด
ปลานิ่นก็มีเด้ อันตู้เขาน่ะมีปลาพร้อม
เอาเต
อืม หอยแต่บ่มีหอยหลาย หอยอัน
นี่คืนนี้เราจะนอนที่นี่นะคะทุกคน
หอยหยัง
นอนบ้านคุณนายแคท นี่เราจะนอนเนี่ยสี่คนเนี่ย จะจองโซฟาเด้อ
เอาลงโซฟาไม่เคยนอน
มุ้ยบริเจาะอันนั้นจะรถตี
เขานอนข้างล่าง
มีดอกไม้สวยๆ นอนนั่งตำส้มตำนั่นก็ แซดหาผู้
เนี่ยหนูขอแท็กพี่พวกพี่ได้บ่นี่
แซดหาผู้บ่าว
แต่ว่าเขาจะนี่แล้วล่ะ
ดูข้างนอกหนาวแล้วนะทุกคนดูต้นไม้สีเหลืองแล้วอ่ะ โอ้แม่ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้บ่ตอนนี้ทุ่มสิบเอ็ดนาทีจ้ะ
ดูที่แดดนะเนี่ยทุ่มกว่าแล้วนะดูดูทุกคน
ทุ่มสิบเอ็ดนาทีจ้ะ
ดูแดด
โอ้ย
คนสวย ใจดำ
คนสวยใจดำไม่น่ามาทำได้แก้วตาบอก
เออ อารมณ์ดีแล้ว ผู้บ่าวติดต่อมาอารมณ์ดีแล้ว
นั่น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 
โอ้โห ตำบักหุ่งปลาแดกเฮ็ดเองบ่เนี่ย
แมน
ทำเองค่ะ
ปาดตัว
คือได้ยินข่าวว่าไปซื้อปลาร้าหยังก็ว่าน่ะ
โอ้ยบาล่า
ปลาร้า
ทอดไข่ให้ลูกแล้วไปทอดไข่ แม่คนสวยไปทอดไข่ให้ลูกเลย
มีปลาอีกไหมแซลมอนอ่ะ
ปลา
นี่เอาปลาหน่อยที่ข้านทอดมื้อนี้
เออ
ปลาอะไร
มันก็กินเนอ
ปลาแซลมอน
อ๋อ ดู
กับปลาเค็มปลาทูเค็มของพ่อแขกน่ะกินเข้าไป
เปิดไฟสวยๆด้วยเนี่ยเปิดตรงไหนเนี่ยไฟเนี่ย
ปุ่ม
มันอยู่อ๋อยะ อ้าวปิด <laughs> ว้าวยานิก้าสวยมากเลยดูดิ
สวยใจดำไม่น่ามาทำได้แก้วตา
สวยไหม ป้าอุ้มเปิดไฟ โอ
สุวรรณยา
้
สุวรรณ
คนสวย นี่เรา เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราไปเข้าซาวน่าป่ะเนี่ย เมาคือนี่เมาเป็นเมา โอ
พี่อุ้มทำไมหนูแท็กพี่อุ้มไม่ได้
้ตับ
สุวรรณยาอยู่ไหนอ่ะ
ก็เขียนไปดิ
เขียนแล้วมันบอกขึ้นให้หนู
เป็นเหนียวสิขึ้น
สุ
เค็ม
วรรณ
เค็มไหม
มันคือเป็นจั่งซี้
บ่แซ่บมันเป็นหยัง
มันคือบ่แซ่บวะ
ยา
เอามาซิมแหมพี่อุ้มมาซิม
บ่
นั่นพี่อุ้มมันไม่มีซื้อพี่เด้
เธอแท็กไปทางใด
ทาง แซ่
ชื่อเพราะมันก็เลยหลาย
คุณอ่ะ อืมขากเนาะ เดี๋ยวฟังเด้อซื้อพอกันหลายๆแล้วบอก
ซื้อคนซื้อมันพอ
สามสี่
ตำมะคุง มะคุงเหลือง
มาเอาไปกินเปิ้ล
ซื้อมาจากบ้านแขกนั่นเหรอเนี่ย
อืม
เออเนอะเปิ้ลไปเอาแม่
มาเอาไปกิน
ไปแม่
มื้ออื่นจังไป
ปืนไปเอาบ่โอ้เนี่ยส้มตำพี่น้อง ตำมะฮุงเหลืองใส่กุ้ง อ๋อ อาหารเย็นนะคะทุกคน อาหาร ตอนแรงวันหยุดวันหยุดก็เลยพากัน
สวยใจดำ
มานอน บ้านน้องแคท
ไม่น่าไม่ทำได้แก้วตา
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกเด้อหนาวหนาวทุกคนดูดิ
คน คนสวยดูไร้ค่า
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างนอกหนาวหนาว ตอนนี้หนาวแล้วหน้าหนาว หนาวครับ พี่น้อง ดูหนาวคักอีกเลย ดูดิ ดูใบไม้สิหน้าหนาวแล้วอ่ะใบไม้เหลืองหมดแล้ว เข้าดูเข้าเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมทุกคน อุ้ยมีนกด้วย ดูสิ แดดยังจ้าอยู่เลยแต่ก็หนาวนะคะแดดจ้าแต่ก็หนาวนะคะทุกคน นี่วันนี้เรานอนที่นี่นะ อืมเดี๋ยวเราจะเข้าซาวน่าซาวน่าอยู่ข้างนอกนู่น ซาวน่าอยู่ตรงนู้น ซาวน่าใส่ฟืนนะต้อง นี่เมืองฟินแลนด์นะคะทุกคนดูสิ อลังการ โอ้ เงียบเงียบ เงียบมากเลยอะ หน้าร้อนเนี่ยแบบว่ามามานั่งอยู่ข้างนอกนี่จะดีมากเลย หน้าร้อน แต่หน้าหนาวนั่งไม่ได้นะจ๊ะ ใบไม้กำลังเริ่มเริ่มเริ่มเหลือง ใบไม้ ดูดิ เห็นไหม สวยงาม อารามจิต แบบว่า ยังไม่หนาวมากหรอกแบบกำลังดีอากาศดีดี อากาศแบบอยากดีเลย เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเข้าซาวน่าตรงนู้น เดี๋ยวไปก่อไฟ บ้านนี้ใช้ฟืน พี่น้องดูดิ เสียงนกจิ๊บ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  ที่เมืองนอกนี่มันเงียบจริงๆนะคะทุกคน เงียบเหงาวังเวงมาก เนี่ยต้นไม้มันเหลืองหมดเลยนะข้างบ้าน ดูดิ มันเหลืองมัน อืม เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันเลยทุกคน เข้าบ้านกัน
นอนโลด
อ่าโอ้ยนี่แม่ครัวหัวปลา
แม่ครัวค่ะ
เอามันสุกเลยบ่นี่คือบ่ใส่พริกกับเปิ้ล
โบหนูจะให้ตักให้ลูกหนูไอ้เออพริก
อ๋อพริกเฮาใส่ต่างหากตอนเฮากินนะบ่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวลูกข่อยมันกินน้ำบ่ได้นี่
พี่ข่อยมันกินน้ำบ่ได้
อ๋อ เอาเธอก็เอาตักให้ลูกเธอแล้วเธอก็
นี่นี่หนูก็สิตัก
ใส่พริก
อืม
เพราะว่าไม่ใส่พริกมันจะบ่แซ่บด้วยเนี่ยต้ม
วันอาทิตย์ค่อยไป
ต้มไก่
เดี๋ยววันที่หนูจะทำ
พา
อ่อมไก่
ไปวัด
ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ออกไปหาซื้ออะไรอีกเพิ่มเนาะผลหมากรากไม้นี่
อืม
พี่อุ้มบ่อันนั้นแมันบ่พี่อุ้มบ่ได้เอาอันหมวก
แม่ เอาหมวกมา
เอามาแล้ว
อยู่ในรถไง
แต่วันอาทิตย์หมวก
แล้วพี่อุ้มน่ะจะให้หนูไปซื้ออีหยังซื้อนงซื้อน้ำเพิ่นจอดเขาบอกโอ้คนหลายคักบัดนี้
อืมคนหลายว่าจะไปซื้อน้ำที่ไอ้ห้างอันนั้นมันถูกเนาะ
อืม
ห้างห้าง
แต่ว่า
เดี๋ยววันอื่นเราค่อยไปซื้อก็ได้นะ
เออค่อยว่ากันมื้ออื่นค่อยว่ากัน
เพราะว่าเราต้องมาซื้อเตรียมไว้แล้วตื่นเช้ามา
มื้อนี้เช้าหนาเฮากินข้าวแล้ว
อืม
แลงๆพุ่นเด้อดึกๆพุ่นเด้อ
เช้าหนานะ
อืม
โอ้ยสิเด็กคัก
กินข้าวกินน้ำซะนู่นแน่
โอ้ยให้อันอันกินน่ะอันกินเขาอันนี้อิ่มอิ่มใช่แบบไปเศร้าหน่าอยากห่างเด้อ
บ่แม่นรอให้มันเข้าย่อยก่อนละหว่
อยากออกมาเด้
ก็ดื่ม
า เอาสิเอาแต่เนื้อ